ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินรักและเห็นคุณค่าในตัวฉัน ฉันดูแลเงินอย่างดี ใส่ใจ ห่วงใยเงินเสมอ เงินจึงรักและห่วงใยฉัน เราอยู่ด้วยกัน ร่วมกันอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆคืน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆเดือน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆปี ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกช่วงเวลา ฉันรักเงินสด ฉันรักเงินในธนาคาร ฉันรักเงินในทุกรูปแบบ ฉันรักเงินทุกบาททุกสตางค์ เพราะฉะนั้น ฉันจึงมีเงินมากมาย ล้นบัญชีธนาคาร ล้นกระเป๋าสตางค์ ล้นตู้เซฟ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆ ที่เงินรักฉัน อยากอยู่กับฉัน และชวนเพื่อนๆ ญาติๆ พี่ๆ น้องๆ ของเงิน มาอยู่กับฉันมากมายเหลือเกิน ขอบคุณ ฉันสัญญาว่า ฉันจะดูแลพี่เงินและครอบครัวของพี่เงิน ญาติๆของพี่เงิน อย่างดีที่สุด ฉันจะมีกระเป๋าสตางค์ที่สวยๆ หลากสีสันให้พี่เงิน ฉันสัญญาว่าฉันจะมีบัญชีธนาคารหลายๆ ธนาคารให้พี่เงิน ฉันสัญญาว่าจะพาพี่เงินไปเที่ยวทั่วโลกเลยจ้า ฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปทำบุญด้วยนะ และฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปทานอาหารดีๆด้วย ฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปออกกำลังกายด้วยนะ พี่เงินพาเพื่อนมาอยู่กับฉันเยอะๆเลย พาญาติมาเลย เพราะทุกคนมาอยู่กับฉัน จะมีความสุขและมีความสนุกเบิกบานในแต่ละวัน ให้พี่เงินพาเพื่อนพาญาติ พาพี่พาน้อง พาบุคคลที่รู้จัก ญาติของพี่เงินทั้งหมดมาอยู่กับฉันนี่เลย ฉันเตรียมสถานที่ไว้อย่างสะอาดครบครันและสะดวกสบายทุกอย่าง ขอบคุณนะที่พี่เงินตัดสินใจมาอยู่กับฉัน และพาเพื่อนๆมา วันนี้ฉันมีเงินมากมาย ฉันมีพี่เงินเป็นเพื่อน ฉันมีพี่เงินเป็นกัลยาณมิตร เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดชีวิตของเราในการใช้ชีวิตบนดาวโลกแห่งนี้ ขอบคุณพี่เงินมาก ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ รักนะ ขอบคุณนะ รักนะ รักนะ ขอบคุณนะ รักนะ รักนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณ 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 ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินรักและเห็นคุณค่าในตัวฉัน ฉันดูแลเงินอย่างดี ใส่ใจ ห่วงใยเงินเสมอ เงินจึงรักและห่วงใยฉัน เราอยู่ด้วยกัน ร่วมกันอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆคืน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆเดือน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆปี ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกช่วงเวลา ฉันรักเงินสด ฉันรักเงินในธนาคาร ฉันรักเงินในทุกรูปแบบ ฉันรักเงินทุกบาททุกสตางค์ เพราะฉะนั้น ฉันจึงมีเงินมากมาย ล้นบัญชีธนาคาร ล้นกระเป๋าสตางค์ ล้นตู้เซฟ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆ ที่เงินรักฉัน อยากอยู่กับฉัน และชวนเพื่อนๆ ญาติๆ พี่ๆ น้องๆของเงิน มาอยู่กับฉันมากมายเหลือเกิน ขอบคุณ ฉันสัญญาว่า ฉันจะดูแลพี่เงินและครอบครัวของพี่เงิน ญาติๆของพี่เงิน อย่างดีที่สุด ฉันจะมีกระเป๋าสตางค์ที่สวยๆ หลากสีสันให้พี่เงิน ฉันสัญญาว่าฉันจะมีบัญชีธนาคารหลายๆธนาคารให้พี่เงิน ฉันสัญญาว่าจะพาพี่เงินไปเที่ยวทั่วโลกเลยจ้า ฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปทำบุญด้วยนะ และฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปทานอาหารดีๆด้วย ฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปออกกำลังกายด้วยนะ พี่เงินพาเพื่อนมาอยู่กับฉันเยอะๆเลย พาญาติมาเลย เพราะทุกคนมาอยู่กับฉัน จะมีความสุขและมีความสนุกเบิกบานในแต่ละวัน ให้พี่เงินพาเพื่อนพาญาติ พาพี่พาน้อง พาบุคคลที่รู้จัก ญาติของพี่เงินทั้งหมดมาอยู่กับฉันนี่เลย ฉันเตรียมสถานที่ไว้อย่างสะอาดครบครันและสะดวกสบายทุกอย่าง ขอบคุณนะที่พี่เงินตัดสินใจมาอยู่กับฉัน และพาเพื่อนๆมา วันนี้ฉันมีเงินมากมาย ฉันมีพี่เงินเป็นเพื่อน ฉันมีพี่เงินเป็นกัลยาณมิตร เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดชีวิตของเราในการใช้ชีวิตบนดาวโลกแห่งนี้ ขอบคุณพี่เงินมาก ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ รักนะ ขอบคุณนะ รักนะ รักนะ ขอบคุณนะ รักนะ รักนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณ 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 ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินรักและเห็นคุณค่าในตัวฉัน ฉันดูแลเงินอย่างดี ใส่ใจ ห่วงใยเงินเสมอ เงินจึงรักและห่วงใยฉัน เราอยู่ด้วยกัน ร่วมกันอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆคืน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆเดือน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกๆปี ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกช่วงเวลา ฉันรักเงินสด ฉันรักเงินในธนาคาร ฉันรักเงินในทุกรูปแบบ ฉันรักเงินทุกบาททุกสตางค์ เพราะฉะนั้น ฉันจึงมีเงินมากมาย ล้นบัญชีธนาคาร ล้นกระเป๋าสตางค์ ล้นตู้เซฟ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆ ที่เงินรักฉัน อยากอยู่กับฉัน และชวนเพื่อนๆ ญาติๆ พี่ๆ น้องๆของเงิน มาอยู่กับฉันมากมายเหลือเกิน ขอบคุณ ฉันสัญญาว่า ฉันจะดูแลพี่เงินและครอบครัวของพี่เงิน ญาติๆของพี่เงินอย่างดีที่สุด ฉันจะมีกระเป๋าสตางค์ที่สวยๆ หลากสีสันให้พี่เงิน ฉันสัญญาว่าฉันจะมีบัญชีธนาคารหลายๆธนาคารให้พี่เงิน ฉันสัญญาว่าจะพาพี่เงินไปเที่ยวทั่วโลกเลยจ้า ฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปทำบุญด้วยนะ และฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปทานอาหารดีๆด้วย ฉันสัญญาว่าฉันจะพาพี่เงินไปออกกำลังกายด้วยนะ พี่เงินพาเพื่อนมาอยู่กับฉันเยอะๆเลย พาญาติมาเลย เพราะทุกคนมาอยู่กับฉัน จะมีความสุขและมีความสนุกเบิกบานในแต่ละวัน ให้พี่เงินพาเพื่อนพาญาติ พาพี่พาน้อง พาบุคคลที่รู้จัก ญาติของพี่เงินทั้งหมดมาอยู่กับฉันนี่เลย ฉันเตรียมสถานที่ไว้อย่างสะอาดครบครันและสะดวกสบายทุกอย่าง ขอบคุณนะที่พี่เงินตัดสินใจมาอยู่กับฉัน และพาเพื่อนๆมา วันนี้ฉันมีเงินมากมาย ฉันมีพี่เงินเป็นเพื่อน ฉันมีพี่เงินเป็นกัลยาณมิตร เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดชีวิตของเราในการใช้ชีวิตบนดาวโลกแห่งนี้ ขอบคุณพี่เงินมาก ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ รักนะ ขอบคุณนะ รักนะ รักนะ ขอบคุณนะ รักนะ รักนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ